รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเราพบกันเวลานี้เช่นเคยนะคะ กับดิฉันกาญจนาอัมพุสุวรรณค่ะ แล้วก็เรามีธรรมะอันเป็นมงคลมามอบให้คุณผู้ชมอยู่แล้ว หลังชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
และแล้วก็ได้เวลาไปเที่ยวอิ่มบุญค่ะ สร้างสมบุญสร้างสมกุศลกันแล้วนะคะ แพ็คกระเป๋ากันพร้อม นำจิตใจที่เป็นกุศลออกเดินทางไปพร้อมๆกันได้เลย ในช่วงธรรมนำทัวร์ค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่วัดป้อมรามัญ ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแล้วนะครับ กิจกรรมบุญที่พุทธศาสนิกชนนิยมทำกัน เมื่อมาถึงเทศกาลเข้าพรรษาก็คือ การนำเทียนพรรษาไปยังวัดต่างๆ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมบุญที่นิยมทำกันในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่งในปีนี้ก็ได้มีคณะผู้ใจบุญมาร่วมกันถวายเทียนพรรษาที่วัดป้อมรามัญ และปีนี้คุณผู้ชมได้วางแผนหรือยังครับ ว่าจะนำเทียนพรรษาไปถวายที่วัดไหนบ้าง แต่ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสผ่านมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ขอเชิญมาถวายเทียนพรรษาที่วัดใดวัดหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็แวะเวียนมาท่องเที่ยวทำบุญกันที่วัดป้อมรามัญ ไม่ว่าจะมาถวายเทียนพรรษา หรือจะมาไหว้พระขอพร พระพุทธรูปต่างๆ ซึ่งในขณะนี้วัดป้อมรามัญ กำลังบูรณะวิหารหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดป้อมรามัญ เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยว ได้มากราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ซึ่งนอกจากคุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยวทำบุญ และสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแล้ว ปัจจัยศรัทธาบุญของคุณผู้ชมทุกท่าน ยังมีส่วนร่วม ในการก่อสร้างบูรณะวิหารหลวงพ่อดำอีกด้วย เมื่อมาถึงวัดป้อมรามัญพลาดไม่ได้นะครับ ที่จะได้มีโอกาสไปสนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์แดง ท่านเจ้าอาวาสวัดป้อมรามัญ ให้ท่านได้ลงนะเมตตาณหน้าทองเพื่อความเป็นสิริมงคล ภายในวัดป้อมรามัญนั้นมีถาวรวัตถุ พระพุทธรูปต่างๆที่ควรไปกราบไหว้สักการะบูชา ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ศาลาไม้ และพระมหาเถรคันช่อง ที่ประชาชนนักท่องเที่ยวต่างมากราบสักการะขอพร ช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้นะครับ ท่านพระอาจารย์แดง ท่านได้บอกกล่าวกับศิษยานุศิษย์ให้ร่วมกันรักษาศีลปฏิบัติธรรม มีธรรมเป็นที่พึ่ง มีศีลเป็นที่คุ้มครอง นอกจากนี้เมื่อมาถึงวัดป้อมรามัญแล้ว ก็มาค้นหาปริศนาธรรมกันนะครับ ว่าทำไมภายในวัดป้อมรามัญ จึงมีรูปหล่อพ่อปู่ชูชก อย่างบริเวณต่างๆภายในวัด ซึ่งท่านพระอาจารย์แดงจะคอยต้อนรับศรัทธาคุณผู้ชมด้วยตัวท่านเอง ที่ศาลาหลังใหม่ของวัดป้อมรามัญครับ และทิ้งท้ายวันนี้เรามีภาพบรรยากาศในกิจกรรมบุญต่างๆช่วงเข้าพรรษาในปีที่แล้ว มาให้ชมกัน ว่าวัดป้อมรามัญมีกิจกรรมบุญและกิจกรรมสาธารณกุศลอะไรบ้าง ทำไมใครๆถึงมาหาท่านพระอาจารย์แดงที่วัดป้อมรามัญกันครับ
ไปหาอาจารย์แดงดีกว่า ไปเสริมวิชาลงหน้าหน้าทอง
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม